ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคุณครูนะคะ จากโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคมค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ในวันนี้นะคะก็ได้พานักเรียนนะคะ จากโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคมนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ มาเข้าร่วมโครงการสวดโอเอวิหารรายที่นี่นะคะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะ ของ โครงการสวดโอเอวิหารรายนะคะ เนื่องจากว่า เล็งเห็นว่าการสวดโอเอวิหารรายนะคะ มีความสำคัญนะคะ เป็นประเพณีค่ะที่เราควรจะสืบสานเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆอะค่ะได้รู้จักนะคะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับอะค่ะ ไปถ่ายทอดนะคะ ให้เพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ ให้กับทีมของเราอะค่ะ ได้ รู้ว่า ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง มีวิธีการสวดอย่างไรบ้างนะคะ จะได้สวดได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ แล้วก็สืบสานประเพณีนี้ต่อไปอะค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ มาโดยตลอดค่ะ สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ เราได้มีการคัดเลือกนักเรียนนะคะ โดยผลัดเปลี่ยนกันมาอบรมนะคะ โดยจะเน้นไปที่ ในตอนแรกอะค่ะ ก็จะเป็นพี่ๆก่อนนะคะ พี่ๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3อะค่ะ จากนั้นก็จะกลับไปถ่ายทอดนะคะ ไปสอนน้องๆ ให้น้องๆในทีมอะค่ะ ได้สวดเป็นรู้ทำนอง แล้วก็สวดได้อย่างถูกต้องนะคะ พอในปีถัดไปอะค่ะ เราก็จะผลัดเปลี่ยนเป็น น้องๆในรุ่นถัดไปอะค่ะ มา รับความรู้เพื่อที่จะกลับไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆในทีมอีกค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่ เรา ได้เชิญชวนให้มาเข้าร่วมโครงการสวดโอเอวิหารรายนะคะ อันดับแรกเลยก็คือว่าต้องมีใจรักค่ะ แล้วก็เห็นความสำคัญนะคะ ของการสวดโอเอวิหารรายค่ะ จากนั้นเราก็จะ รวมทีมกันนะคะ เพื่อฝึกให้แต่ละคนนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ทำนองนะคะ การออกเสียงอักขระวิธีในลำดับต่อไปอะค่ะ ให้ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็พัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ในตอนแรกอาจจะไม่ต้องแบบว่าเก่งมากค่ะ ไม่ได้ต้องการคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านเสียงมาก แต่เป็นคนที่มีใจรักอะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปบอกแล้วก็เล่าถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ คนต่อๆไปสามารถที่จะฝึกแล้วก็เป็นทีม แล้วก็ร่วมกันเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมได้ค่ะ สำหรับรางวัลนะคะ เชื่อว่าทุกทีมก็ต้องมีความคาดหวังในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ การที่ให้เด็กๆอะค่ะได้มาเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็สืบสานประเพณีต่อไปอะค่ะ ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้รางวัลนะคะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็จะได้รับความรู้ได้รับความภาคภูมิใจนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะแล้วก็สืบสานประเพณีการสวดโอ้เอ้วิหารรายนะคะให้เยาวชนรุ่นหลังอะค่ะได้สืบทอดต่อไปได้ก็หวังว่าโรงเรียนก็จะได้รับรางวัลด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะการสวดโอเอวิหารรายนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่ารู้มากๆค่ะแล้วก็มีการเผยแพร่นะคะไปตามช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะทาง YouTube นะคะหรือว่าทางTikTok นะคะซึ่งเด็กๆอะค่ะจะสนใจในแพลตฟอร์ม TikTok เป็นอย่างยิ่งอะค่ะเราก็สามารถนะคะเข้าดูในกิจกรรมตรงนี้นะคะแล้วก็เชิญชวนให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะเพื่อให้เป็นการสืบทอดประเพณีการสวดโอเอวิหารรายต่อไปอะค่ะซึ่งเด็กๆช่วงนี้ค่ะก็จะสนใจแพลตฟอร์มต่างๆเราสามารถเผยแพร่ตรงนี้ค่ะไปทางช่องทางต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะใช่
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับคุณครูครับ
ค่ะ